นายสัญญาเพชรเศษนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ Health and Wellness ภูกาษาออนเซ็นโป่งคำราม ณ บ้านน้ำดิบ ตำบลแม่กาสา แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแห่งใหม่ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติหุบเขาและสายหมอก น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากน้ำพุร้อนโป่งคำราม ผ่านการทดสอบแล้วว่าปลอดภัย ปราศจากสารพิษ อุดมด้วยแร่ธาตุที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ทั้งบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และฟื้นฟูผิวพรรณให้ชุ่มชื่น นายรุ่งศักดิ์เถื่อนแก้วนายกอบตแม่กาสากล่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยว และประชาชนในพื้นที่มาเยี่ยมชม และใช้บริการ แช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพที่ดี ใกล้ตัวเมืองแม่สอด เดินทางสะดวก เปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก หนึ่ง สี่ สาม สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ภูกาษา สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า